ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อกัน ตามหนังสือเขียนว่าผลของการตายครั้งที่หนึ่ง เรื่องผลของความตายครั้งที่หนึ่ง อาตมาก็ได้แจ้งกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทแล้ว ว่าหนังสือฉบับนี้หลังที่ท่านเจ้ากรม เจ้ากรมเสริมนะ คือว่าท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ ท่านลอกจากเสียงของเทปมาเป็นหนังสือ อาตมาก็ไม่เคยหยิบขึ้นมาอ่านเลย ก็เลยไม่รู้เรื่องราวว่าที่พูดไปนั่นมันพูดอะไรไปบ้าง วันนี้ถ้าเวลาที่พูดนี่ก็รู้สึกว่าต้องค่อยๆแกะกัน เป็นอันว่าเล่ากันต่อไปตามหนังสือ ท่านเขียนว่าผลของความตายครั้งที่หนึ่ง ในหนังสือบอกวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ฉันไม่มีไม่มีเวลาว่างมากนักเพราะมีคนเข้าเรือมาให้เจิมเนี่ยพระต้องเป็นอย่างนี้นะ พระต้องทำเป็นทุกอย่างเป็นหรือไม่เป็นเขาให้ทำมันก็ต้องเป็น อาชีพเจิมเรือดูเหมือนว่าจะเป็นที่เรื่องใหญ่มาก เพราะมีคนชอบเอาเรือมาให้เจิม เมื่อเขาให้เจิมฉันก็เจิม เจิมแล้วมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขาก็ไม่ยอมรับเข้าใจ ว่าใช้ก็ทำถ้าไม่ทำเขาก็เขาก็ใช้อยู่แบบนั้นรำคาญ แต่ว่าเขาก็ลือกันว่าเรือที่เจิมไปแล้วเกิดหากินคล่อง แต่แต่ว่าตามที่ฉันนี่ตามหนังสือนะ เรือหากินคล่องและคนเจ้าของเรือหากินคล่อง ตามความรู้สึกของฉันฉันคิดว่าเมื่อเจิมแล้วเจ้าของเรือ หรือว่าเจ้าของรถที่มาให้เจิม ถ้าเป็นคนขี้เกียจ ไม่ขยันหากิน หรือว่าเป็นคนขยันแต่ไม่ฉลาดในการติดต่อ ฉันคิดว่าเรือหรือรถที่ฉันเจิมไปให้ก็คงไม่มีผลตามที่เขาพูดนี่ตามความรู้สึกของอาตมา แต่ว่าเมื่อเขาเชื่อว่าดีฉันก็ทำให้เขา อย่างน้อยก็อาจจะเป็นเหตุสร้างกำลังใจให้แก่เจ้าของเรือหรือว่าเจ้าของรถที่มาให้เจิม ทีนี้เรื่องกฎของการ เรื่องกฎของกรรม นะต้องฟังให้ดีนะ ตามหนังสือว่าเรื่องกฎของกรรมเดิมนี่มันมองเห็นกันยาก คำว่ากรรมเดิมเนี่ยหมายถึงไอ้กรรมนี่แปลว่าการกระทำญาติโยมพุทธบริษัท ที่เราเกิดมาเป็นคนเราเกิดมาเป็นสัตว์ชาติในอดีต เราทำความดีหรือว่าทำความชั่วเอาไว้ท่านเรียกว่ากรรม ถ้าเราทำความดีก็เรียกว่ากรรมที่เป็นกุศลและที่เรียกวงกันว่ากุศลกรรม แต่ว่าถ้าเป็นความชั่วก็เรียกกันว่าอกุศลกรรมหรือว่ากรรมที่เป็นอกุศล คำว่ากุศลนี่ก็แปลว่าฉลาด คำว่าอกุศลแปลว่าไม่ฉลาดคนฉลาดทำงานทุกอย่างมักจะได้เปรียบ มีเหตุของความสุข คนที่ไม่ฉลาดคือคนโง่ทำทุกอย่างไม่จะทำเลยเถิดเกินพอดีหรือว่าขาดพอดี คือไม่ค่อยจะพอดีกับความสุขจะได้มีทุกข์ เป็นว่าว่าตามหนังสือต่อไป เมื่อความกรรมเดิมเนี่ยมองเห็นได้ยากเลยไม่มีใครอยากจะมอง ผลงานที่จะดีมีผลหรือไม่ดีไม่มีผล มันเป็นกฎของกรรมในอดีต นั่นก็จะเป็นอดีตใกล้ปัจจุบัน คือเดี๋ยวนี้ คือทำเดี๋ยวนี้ นะ คือทำเดี๋ยวนั้นแล้วก็ผ่านไปไม่กี่นาทีก็มีผล หรือว่าเป็นอดีตไกลปัจจุบัน คือเวลาผ่านไปนานนานหน่อยจึงมีผล กรรมแปลว่าการกระทำ เราทำให้ลูกค้าคือคนที่จะมาซื้อของของเราถูกใจ ชอบใจในเราอย่างนี้เรียกว่ากุศลกรรม คือทำด้วยความฉลาดการที่ทำให้คนที่มาซื้อของไม่ชอบใจ เรียกว่าอกุศลกรรมแปลว่าทำด้วยความโง่ เรื่องของกรรมคนจะคนมักจะมองข้ามไป เห็นว่าเรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องปรัมปรา เข้าใจว่าเก่าเกินไป เลยมองผ่านไป ความดีและก็ความชั่ว จะรวยหรือจน ไม่ใช่เรื่องของเทพเจ้าบันดาล มันเป็นเรื่องที่เราทำแต่เมื่อเราไม่ไว้วางใจตัวเราเอง ก็เลยต้องอาศัย นะ ก็เลยต้องอาศัยพระบ้างอาศัยเจ้าบ้างคือเจ้าก็ได้แก่เทวดาเป็นกำลังใจ ความจริงก็ดีเหมือนกันเป็นการหาที่พึ่งทางใจ แต่ว่าถ้าคนนำนำไปในทางที่ผิด ก็จะกลาก็จะเลยทางดีไปเสีย ไอ้ทางที่เป็นทางคอนกรีตและทางลาดยางอัสฟัลต์ไม่เดินดี เลยทางดีก็ไปลงทางที่รกทางที่มีหนาม ถ้าคนนำนำไปในทางที่ถูกก็มีผลไม่น้อยในตามหนังสือ ว่าคนแนวคนมีที่เกาะ แม้จะเกาะพลาด แต่คนฉลาดในการนำก็สามารถจะนำให้เข้าทางที่ถูกได้ เช่นการเจิมรถเจิมเรือ ถ้าคนเจิมบอกให้เจ้าของรถ นะ หรือว่าเจ้าของเรือเกาะแต่แป้งหรือสีที่ทาให้ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการนำผิด เมื่อทาแป้งหรือทาสีให้แล้วก็ควรจะแนะนำให้เขาขยัน หนึ่ง ต้องขยันทำมาหากินสองพูดดี สี่มีความระมัดระวัง บอกให้ยึดอะไรสักอย่างหนึ่ง จะเป็นเจ้าหรือว่าจะเป็นพระก็ตาม ที่เขาเคารพนับถือพอใจเป็นหลักพอยึดอารมณ์นั้นเป็นหลัก ผลของการเจิมก็ได้ผล แต่ว่าถ้าคนเจิมมุ่งเอาแต่เอาดีเกินไป ให้จุดธูปจุดเทียนบูชาอย่างเดียว ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการแนะแนวในทางที่ไม่ควร ผลของการเจิมดีหรือชั่วอย่างไรนั้นฉันเห็นว่าเป็นเรื่องของเจ้าของเรือเจ้าของรถตนเอง ถ้าโง่เจิมกี่ล้านครั้งก็ไม่มีผล ถ้าฉลาด ไม่เจิมเลยก็รวยมหาศาล ฉะนั้นเรื่องของการเจิมจึงขอผ่านไป เมื่อเมื่อมันมาชนเข้าก็เขียนเปะปะไว้อย่างนั้นเอง จะได้ทราบว่าพระยิ่งแก่งานก็ยิ่งมาก แต่ว่าถ้าพระเมางานก็มีหวังลงนรก นี่ตามเรื่องของหนังสือ ตอนนี้ก็เติมนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเวลาไอ้วันนั้นจริงๆเป็นวันที่เขาจะใช้เจิมรถ แต่มานี่รู้สึกว่าจะถูกเกณฑ์ให้เป็นซะทุกอย่าง ผัวหายเมียหายลูกหาย ใครป่วยไข้ไม่สบาย ใครจนใครรวยไม่รู้แกนึกว่าแต่มาเป็นผู้วิเศษ จะต้องทำให้แกได้ทุกอย่างแกก็มาเกณฑ์ให้ทำ แต่ความจริงก็มีเรื่องหนึ่งบางคน ผู้หญิงอยากจะมีผัว ผู้ชายอยากจะมีเมียมาเป็นที่มาขอเป็นที่ปรึกษา ให้เป็นที่ปรึกษานี่ก็หนักอยู่แล้ว นี่มีตั้งมากรายก็มาขอเสน่ห์ขอเมตตา ขอเมตตาว่าอยากจะได้ผัวอยากจะได้เมียเนี่ยขออะไรบ้างไอ้ที่มันเป็นเมตตาทำให้เขารัก พอเขาขอตอนนี้แต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็นึกสะดุดมาทันที ที่สะดุดนั้นไม่ใช่โกรธ ยังนั่งนึกในใจว่าไปโถเอ้ย การที่เราจะขอของเขาเนี่ยก็ต้องดู ว่าเจ้าของเนี่ยเขามีของที่เราจะขอไหม ถ้าเราจะขอข้าวกินก็ต้องดูว่าคนนั้นเขาต้องมีข้าวมาก จะขอน้ำกินก็ต้องดูว่าเขาต้องทราบว่าเขามีน้ำมาก จะขอเงินใช้ก็ต้องรู้ว่าเขามีเงินอยู่มาก ตอนนี้เขายังมาขอให้พระช่วยเขามีผัวมีเมียกัน แล้วท่านผู้ขออาจจะลืมไป ว่าพระนี่ไม่เคยมีเมียกับเขาอ่ะ และในเมื่อพระโง่ในการมีเมียแล้วจะไปแนะนำเขามีผัวมีเมียกันได้ยังไง ตรงนี้หนักใจนิดหนึ่ง แต่ก็มีจุดหนึ่งที่หนักใจ ก็มีมากรายจริงๆที่เธอไม่มีลูก ส่วนมากเป็นผู้หญิงไม่จะมาขอ มาขอลูกกับพระพอขอลูกก็หนักใจทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระนี่ไม่มีอาชีพสร้างลูกเลย พระพุทธเจ้าห้ามเด็ดขาดว่าแต่ขืนเริ่มสร้างลูกลูกแล้วก็ท่านปรับไปอาบัติปาราชิก ต้องขาดใจความเป็นภิกษุ ฉะนั้นในเรื่องการขอลูกนี่จึงเป็นเรื่องหนักใจมาก แต่ก็ได้แนะนำเธอเพื่อหาที่พึ่งทางใจ ว่าเธออยากจะมีลูกแล้วก็ไปบูชาพระพุทธรูปองค์นั้น ไปบูชาพระพุทธรูปองค์นี้ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากว่าเทวดาองค์ใด ที่มีบุญญาธิการเหมาะสมและจะสร้างให้ตระกูลมีความสุข ถ้าหากว่าท่านจะสงเคราะห์ก็ได้โปรดขอพระโปรดมาเกิดเป็นบุตรและเป็นธิดา ก็เลยหาวิธีเลี่ยงแบบนี้ก็สบายใจหน่อย แต่ก็มีหลายคนนี่แนะนำไปและไม่ช้าเธอก็มีลูกทันที และลูกที่ออกมาก็รู้สึกว่าจะเป็นลูกที่สอนพ่อสอนแม่ พอเธอโตผู้พูดคำมันได้ก็ให้การแนะนำพ่อแนะนำแม่เป็นเด็กฉลาดเรียนหนังสือเก่ง ตอนนี้ก็สร้างเรื่องยุ่งอีกคนก็แห่กันมาขอลูก แต่นานๆเข้าชักเหนื่อยมาเต็มทีก็เลยบอกว่าหนู อย่าขอลุงน้าเลยลูก ลุงน้าแก่แล้วไม่มีแรงสร้างลูก แล้วแกก็ยิ้มหัวเราะแกบอกว่าหนูไม่ต้องการให้ลุงน้าช่วยสร้างหรอก เพราะสามีของหนูมีเขาก็ทำเก่ง แต่ถ้าว่าทำไม่มีลูก แม่ถามมันทำไงล่ะ แล้วแกก็ถามว่าลุงน้าทำยังไงคนอื่นมีลูกบอกลุงน้าไม่ได้ทำถ้าทำลุงน้าศีลก็ขาด ลุงน้าให้ไปขอกับพระท่านนะ ก็แนะนำแกไปส่วนใหญ่แกก็บังเอิญได้อีกนั่นแหละ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไอ้พระนี่มันแม้บังเอิญมันถ่ายอุจาระตรงล่อง ถ้าจะถามว่าการขอพระกับพระพุทธรูปการขอลูกกับพระพุทธรูปจะมีผลทุกคนไหม ก็ต้องตอบว่าตามว่าคนที่สร้างกรรมที่เป็นอกุศล แล้วก็อย่างท่านโพธิราช คือฆ่าสัตว์ ทั้งสามชีวิต คือหนึ่งกินไข่สัตว์หมด แล้วกินลูกสัตว์หมดหมดรังนะ กินพ่อสัตว์แม่สัตว์อย่างนี้ไม่มีลูกตลอดชีวิต ถ้ากินไข่ของสัตว์ทั้งหมดไม่กินลูกไม่กินพ่อไม่กินแม่ ตอนนี้ก็จะมีลูกเมื่อเวลาที่เป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่อเวลาเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่มีลูก แต่ว่าเวลากลางคนจะมีลูกถ้ากินลูกนก ลูกไก่ วัยกลางคนจะไม่มีลูกจะมีลูกมาตอนอายุมากหน่อยที่เรียกมีลูกมาแก่ และไม่ถึงก็แก่งอม ถ้ากินทั้งหมดทุกการอันนี้จะไม่มีลูกเลย ถ้าไม่ทำลายสัตว์ประเภทนั้นจะมีลูกตั้งแต่อายุยังเป็นเด็ก นี่ตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสฉะนั้นการไปขอลูกกับพระพุทธรูป ก็จะต้องถือว่าเป็นการบังเอิญมากกว่า บังเอิญเขาเป็นคนมีบุญ ที่จะมีเทวดามาสงเคราะห์ได้เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานเป็นเทวดาดีมาเกิด คงจะเป็นการเข้าช่วงพอดีแล้วเขาก็มาขอการแนะนำ จึงได้ลูกที่ดีเอาว่ากันต่อไปดีกว่า ตามหนังสือในตอนนี้ท่านให้หัวข้อว่าท่องนรกท่านยากรมได้เขียนไว้อย่างนั้นนะ ท่านลอกแล้วท่านก็บอกไว้ เมื่อว่ากันตามหนังสือว่าคิดที่จะผ่านงาน ที่พื้นที่ฟื้นแล้วเข้าสู่เกณฑ์อุปสมบท นี่หมายความว่าเวลาที่บันทึกเสียงคิดว่าจะผ่านงานที่ฟื้นมาแล้วไปเข้าเขตบวชพระเลย แต่ก็พอดีท่านอาจารย์ใหญ่มาเตือนบอกว่า ไม่ควรจะผ่านไป เพราะว่าถ้าผ่านไปแล้วหนังสือจะหาผลยาก เราไม่ได้เล่านิทานแต่เป็นการพูดตามความเป็นจริงที่ประสบมา ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกลัวการกล่าวหาว่าอวดวิเศษ หรือว่าอวดอุตริมนุสธรรม มันเป็นกฎอันหนึ่งของชีวิตที่ผ่านมาเท่านั้น ความจริงถ้าเราจะมีความวิเศษ จะถ้าจะอวดก็ไม่ใช่ของแปลก เพราะว่ามีของวิเศษที่จะอวดท่านว่าอย่างนั้นอาจารย์ว่า พระพุทธเจ้าท่านไม่ห้ามท่านห้ามแต่พวกที่ไม่มีของวิเศษแต่โกหกชาวบ้าน ว่ามีต่างหากนะใช่ไหม ว่ามีก็ว่าไป คนที่เขามีจริงก็เลยไม่ไม่อยากจะอวด เรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษ เป็นกฎของผลแห่งกรรมกรรมคือการกระทำ ท่านว่าพูดได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวใครว่า ถ้าเขาไม่เชื่อก็เชิญเขาทำอย่างเมื่อเราเป็นเด็ก นะ และก็เชิญให้เขาลองตายดู อะไรญาติโยมที่รับฟังฟังคำท่าอาจารย์ท่านเตือน ถ้าถามว่าอาจารย์นี่เป็นใคร เวลานี้พูดง่ายแล้วละมั้ง มันไม่ยากเพราะว่าเวลานี้ตั้งแต่เด็กอนุบาล ถึงด็อกเตอร์ ชาวบ้านตั้งแต่เด็กถึงคนแก่คนเฒ่า และข้าราชการชั้นพลน้อยถึงข้าราชการชั้นพลเอก ต่างคนต่างฝึกมโนมยิทธิกันได้มาก และการฝึกได้มโนมยิทธินี่ย่อมรู้ภพต่างๆรู้อดีตอนาคตและปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันที่เห็นได้ว่ามันดีชัดๆก็คือคนมีศีลห้าเป็นปกติ นี่ เวลานี้ถ้าบังเอิญจะพูดอะไรลงไปถ้าโกหกเมื่อไรเขาจับได้เมื่อนั้นแหละ ว่าคนประเภทนี้มาฟังแล้วท่านรู้ทันที ว่ากันไปตามหนังสือ ท่านว่า พูดได้เต็มที่นะมันเป็นความจริงไม่ต้องกลัวใคร ถ้าเขาไม่เชื่อก็เชิญเขาทำอย่างเมื่อเราเป็นเด็ก แล้วก็เชิญให้เขาลองตายดู เมื่อตายแล้วถ้ามีผลไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกัน ก็จะปรับกันยังไงก็เชิญปรับกันได้ นะ แต่ยอมเราก็ยอมรับให้เขาปรับด้วยประการทั้งปวงยอมทุกอย่างเอ้าญาติโยม ใครอยากจะปรับจะปรับก็เอาลองตายกันดูนะ ถ้ามันไม่เป็นจริงตามอาตมาว่าจะเชิญมาปรับได้ตามอัธยาศัย เป็นว่าท่านผู้อ่าน นะตอนนี้ตามหนังสือว่าจะลองทำอย่างเด็กไร้เดียงสาไม่รู้จักพระธรรมวินัย ทำไปแบบนกแก้วนกขุนทอง พูดไปตามคนที่สอนไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ความหมายที่พูด นะอย่าอาตมาทำเมื่ออย่างฉันทำเมื่อเป็นเด็ก เป็นนั้นว่าเอาปฏิปทาเมื่อเป็นเด็กมาก็แล้วกันนะนี่เราพูดกันถึงปฏิปทาที่เป็นเด็ก ไม่ใช่ปฏิปทาที่เป็นพระ ปฏิปทาที่เป็นพระนี่ถ้าจะไม่เป็นเรื่อง ดูดูแล้วมันสู้เด็กไม่ได้นะเป็นเด็กดีกว่าเยอะ เป็นนั้นว่าลองเอาปฏิปทาที่อาตมาเป็นเด็กไปทำดูบ้าง ทำให้ได้อย่างนั้นแล้วก็ตายจริงหรือจะลองตายก็ได้ เพราะผลต่อตอนนั้นมันจะมารู้เมื่อบวชแล้วว่า มันเป็นฌาน ตอนนั้นไม่รู้ว่าฌานไม่รู้เรื่องแม่ก็ไม่ได้บอก เป็นฌานแล้วก็เป็นมโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจ ถ้าจะลองตายก็ลองได้จะตายได้อย่างสบายๆจะตายไปนานๆก็ได้จะตายเร็วกลับฟื้นเร็วๆก็ได้ ตายฟื้นช้าฟื้นเร็วก็ได้พอได้มโนยิทธิเนี่ยคล่องตัวมาก ฉะนั้นมโนยิทธินี่อาตมาเพิ่งรู้ว่าได้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุเจ็ดปี อายุเจ็ดปีก็ไปไหนก็รู้อะไรต่ออะไรหมด เป็นนั้นว่าถ้าจะตายช้าแล้วก็ตายตายฟื้นช้าตายฟื้นเร็วก็ได้ตายไปเดียวเดียว หรือว่าตายนับชั่วโมงตายนับวัน ก็ได้ตายไปหาสิ่งที่พระ ท่านทดสอบคำสอน ตายไปหาสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านว่า มีแต่เราไม่เห็น ไปค้นให้พบตามความต้องการ มันจะเป็นการตายเล่นโกโก้แล้วก็มีประโยชน์นะ เป็นการทดสอบคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างสบาย กรรมแบบนี้ กรรมแปลว่าการกระทำนะ เขาว่ากุกการกระทำแบบนี้พระประเภทบวชเพื่อหนีสงสาร ท่าน จึง ท่านทำได้ทุกองค์นะ คือคำว่าพระที่บวชเพื่อหนีสงสารญาติโยมพุทธบริษัท คือว่าท่านมีเจตนาบวชดี เอางี้ก็แล้วกันเวลานี้อาตมาคิดว่าพระที่บวชหนีสงสารน่ะมีเยอะ อย่างที่ท่านบวชมาหลายๆพรรษา ท่านเรียนนักธรรมได้ท่านรู้ธรรมะ เวลาที่ท่านคุยกับธรรมะกับญาติโยมฟังรู้สึกว่าท่านคุยเก่งคุยคล่อง คุยคล่องแล้วก็รู้ทุกอย่างนี่ประเภทหนึ่ง รายการที่สองพระที่มีหน้าที่ควบคุมบัญชาบังคับบัญชาพระนี่ประเภทหนึ่ง และพระนักเทศอีกประเภทหนึ่ง เป็นว่าพระที่เป็นเจ้าเป็นผู้ควบคุมพระก็ดีเป็นครูนักธรรมก็ดีเป็นนักเทศก็ดี เป็นนักเรียนธรรมะมาแล้วก็ดีนะ เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าหน้าหมวดเป็นเจ้าหน้าอำเภอเป็นเจ้าคณะ จังหวัดและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพระสังฆาธิการ เป็นพระครูเป็นสมุเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จเป็นสมเด็จพระสังฆราช ท่านทั้งหมดนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทุกองค์ ชื่อว่าเป็นพระหนีสงสาร ถ้าท่านว่าไม่ประสงค์หนีสงสารท่านก็ไม่บวชอยู่นาน ท่านก็ต้องบวชตามประเพณีแล้วก็สึกแต่ก็ไม่แน่ พระที่บวชตามประเพณีนี่เขาบวชได้ศรัทธาจริง เพียงแค่ไม่ถึงเดือนก็สามารถได้มโนมยิทธิเวลานี้สองสามวัน อย่างช้าที่สุดฝึกสามครั้งหรือหกครั้งเขาก็ได้กัน อาตมาเห็นเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างที่ท่านเป็นฆราวาส ฝึกป๊อกแป๊บป๊อกแป๊บได้เลย นี่พูดด้วยความจริงใจว่ารู้สึกอายเด็กจริงๆนะ เวลาเมื่ออาตมาบวชเป็นพระจะเอาต่อขึ้นมานี่แหมระยะมันยาว ดูท่านทั้งหลายที่ทำเวลานี้ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บบางคนสิบนาทีเอาไปกินแล้ว นี่เป็นนั้นว่าเวลานี้คนมีวาสนาบารมีดีมาก แต่ว่าอย่าลืมนะภาษิตโบราณ ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนเลวถมไปเออขอโทษ คนชั่วหายากคนดีถมไป เป็นว่าท่านทำกันง่ายฉะนั้นเวลาพระผู้ใหญ่หรือไม่ใช่ผู้ใหญ่ ที่ญาติโยมเข้าไปคุยกับท่านท่านรู้ระเบียบวินัยสั่งสอนโยมดีนั่นแหละ อาตมามีความมั่นใจว่าท่านผู้นี้ท่านได้ทุกองค์ ฉะนั้นเวลานี้ที่ญาติโยมพุทธบริษัทมีความสงสัยอะไรถามพระผู้นี้ท่านได้ แต่บังเอิญท่านบอกว่าไอ้ที่พูดไป พูดไปตามตำราที่เขียนไว้ไม่ได้ปฏิบัติ ก็จงคิดว่าท่านเป็นพระสุธรรมเถรสมัยตอนต้น ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงกล่าวว่าพระสุธรรมเถรเป็นผู้จบพระไตรปิฎก แต่ก็ไม่ได้มีฌานสมาบัติไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า เวลาที่เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงเรียกว่าไงขรัวใบลานเปล่ามาแล้วหรือ เวลาที่ท่านลากลับพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่ากลับแล้วหรือขรัวขรัวใบลานเปล่า นั่นหมายความว่าดีแต่ทรงจำตามตำราคำสอน แต่ว่าใจไม่ได้ดีพอไม่สามารถทำฌานสมาบัติหรือไม่สามารถระงับนิวรณ์ได้ และก็ไม่สามารถระงับกิเลสได้ก็เป็นอันว่า วิชาความรู้ที่มีจากหนังสือก็เหมือนกับถือกระดาษเปล่าถือใบลานเปล่า เพราะเวลานั้นเวลาสือที่เขาใช้กันเขาใช้จานลงใบลาน นี่เป็นว่าพระทุกท่านที่ท่านมาแนะนำญาติโยมพุทธบริษัท และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆอาตมามีความมั่นใจ ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เรื่องมโนยิทธินี่เป็นเครื่องขี้ผงสำหรับท่าน ท่านได้กันแน่ในความเข้าใจไม่ใช่พยากรณ์จะนึกพยากรณ์คิดเอา ว่าถ้าว่าท่านไม่ดีก็ไม่มีใครเขาแต่งเขาตั้ง เขาไม่ยศถาและไม่ให้บรรดาศักดิ์ ถ้าลงมียศมีบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งแต่งตั้งให้ควบคุม เป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นธรรมทูตอะไรก็ตาม หรือว่าธรรมจาริกอาตมาว่าพวกนี้ท่านต้องได้ หากว่าท่านไม่ได้ท่านไม่รับอาสาท่านไม่ทำงานแบบนี้หรอก เพราะการทำแบบนี้จะต้องเอาความจริงในพุทธศาสนาไปยืนยันกัน ขออ่านหนังสือว่าถ้าจะไปถามท่านผู้นี้นั่นเป็นว่าไม่มีอะไรเป็นของแปลก เว้นไว้แต่พระที่บวชตามประเพณีคือบวชบวชนอกแบบ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าเขาบวชกันทำไมบวชตามเขา อย่างที่บอกว่าบวชลับบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกเต็มเพื่อน หรือบวชแล้วขี้เต็มฐานจิตนานไม่จบพวกนี้ทำไม่ได้ เพราะไม่ตั้งใจบวชจริง นั่นสิก็ว่าพระกฎของพระ ที่บวชนั้นจะต้องปฏิบัติจริงๆคือบวชไปแล้วต้องปฏิบัติจริงคือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ สองมีสมาธิตั้งมั่นคือมีฌานสมาบัติ และสามมีวิปัสสนาญาณครบถ้วนนี่พระจริงๆในโยมนั้น ท่านปฏิบัติตามนี้จริงๆไม่ต้องกลัวเราไปถามท่านได้ท่านรู้ทุกองค์ ครั้นเมื่อได้ครบถ้วนแล้วกิจที่เด็กไร้เดียงสาทำได้ และเรื่องอะไรที่พระที่เป็นนักปราชญ์จะทำไม่ได้ เว้นไว้แต่ว่าท่านจะไม่ทำเพราะเห็นว่ามีผลช้า แต่ว่าท่านมุ่งเอาอรหันต์ด้านสุขวิปัสสโก ก็เป็นภาระของท่านที่จะเว้นกรรมอย่างนี้เสีย เป็นนั้นว่าอย่าลืมว่าอรหันต์สุขวิปัสสโกนี่ก็มีเยอะเช่นบอกฉันไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาจ้ะ อย่าลืมนะท่านผู้นั้นท่านปฏิบัติสายสุขวิปัสสโก ก็มีฌานสมาบัติเป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันเหมือนกันไหว้ได้ดีโยม ไปถามท่านเถอะว่าท่านบอกไม่เห็นเราตีความหมายไว้ก่อนว่าท่านอาจจะเป็นอรหันต์สุขวิปัสสโกถามท่านเลย ว่าพระคุณเจ้าปฏิบัติตามสายสุขวิปัสสโกใช่ไหม และเวลานี้เป็นพระอรหันต์แล้วใช่ไหมถ้าไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีธรรมะมาสอนดิฉันเจ้าค่ะแล้วก็ผมครับ เป็นว่าเรื่องตอนนี้ก็จะต้อง มาจบลงสำหรับวันนี้ต่ออีกนิดตามหนังสือว่าเรื่องที่เด็กทำได้ และก็ผู้ใหญ่ทำไม่ได้ไม่เคยปรากฏมีในประวัติศาสตร์ นี่หมายความว่าอาตมาเวลานี้ก็เด็กในบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ไม่มีอำนาจวาสนาบารมีในพระพุทธศาสนา ก็เป็นหลวงตาห่วยห่วยองค์หนึ่งเท่านั้น สมัยโน้นก็เด็กเด็กทำได้มาสมัยนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ ใครเขามีหน้าที่นิดหนึ่งก็แสดงว่าโตกว่าอาตมา ในเวลานี้อาตมาต้องถือว่าอาตมามีภาระคือเป็นเด็กอมมือ อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมองเวลามันเลยไปแล้วหนึ่งนาที วันนี้ก็ต้องขอลาญาโยมพุทธบริษัทก่อน ให้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี